ทำกิจกรรมเรื่องของการรณรงค์เมาไม่ขับ ผมเองผมเป็นประธานเครือข่ายของเมาไม่ขับปทุมธานีนะครับ ก็มีหน้าที่รณรงค์แต่เมื่อเมื่อเอ่อเมื่อเช้าเช้าเราไปจัดกิจกรรมรณรงค์ในส่วนของอำเภอเขตพื้นที่อำเภอหนองเสือที่โรงเรียนวัด ราษฎร บำราศโรงเรียนวัดราษฎรบำราศ เอ้ยบำรุงโทษนะก็ ก็ได้ความร่วมมือจาก ตำรวจจากปภจากคุมประพฤติ แล้วก็คณะครูนักเรียนนะครับแล้วก็มูลที่ปอกตึงตำรวจภูธรจังหวัด ก็ส่งตำรวจภูธรอำเภอหนองเสือมา เอ่อนำขบวนอำนวยความสะดวกให้คือมันไม่ใช่แค่เรื่องเหล้าอะครับ เหล้าเข้าปากมันมีเรื่องของการขับรถ แน่นอนครับขับรถเมาแล้วขับก็เกิดอุบัติเหตุ ก็มีทั้งตายแล้วก็ไม่ตายก็พิการ และที่สำคัญอีกอย่างก็คือเด็กก็จะเกิดการเขาเรียกอะไรมั่วสุมมากครับ ได้ง่ายคือมีที่มั่วสุมได้ง่ายเราก็ทราบดีอยู่ว่า ถ้าเกิดมันมันมันอยู่ใกล้ แค่เดินไปหรือแค่ขับรถไปร้อยร้อยเมตรห้าสิบเมตรอะไรพวกนี้มันก็ เอ่อ ก็เลยอะไรหาเหล้ากินได้ง่าย ก็อาจจะเสียส่งผลเสีย ต่อเนื่องอะครับแล้วก็ถ้าจะเปิดถึง ตีสองในช่วงสถานการณ์ ผมว่าความรู้สึกผมนะครับว่าโควิดมันยังไม่ ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้นิ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับยังไม่ได้หายไปจาก เอ่อประเทศไทยหรือว่าในโลกก็ยังไม่ได้หายไปแต่ถามว่ามันมัน มันเปิดมันดีไหมมันก็อาจจะดีกับกับคนที่อะไรอะไรทำอาชีพนี้นะทำงานกลางคืนนะขายเหล้าขายเบียร์ขายยาไอ้ขายเหล้าขายเบียร์อะไรพวกนี้ก็ ก็เข้าใจอยู่แต่ว่า น่าจะ เอ่อชะลออีกสักหน่อยหนึ่ง อย่างน้อยอย่างน้อยในสัก ปีใหม่ แต่ว่าก็ เอ่อปีใหม่แล้วค่อยค่อยค่อยทยอยเปิดอันนี้รู้สึกว่าจะเปิด ทั่วทั้งประเทศเลยนะครับไม่ไม่ไม่ได้มีการ เฝ้าระวังเขาเรียกอะไรไม่ได้มีการควบคุม ตรงไหนเลยเท่าที่ทราบครับเอ่อตอนนี้เนี่ยเปิดแล้วนะครับเรื่องร้านเหล้ารอบมหาวิทยาลัยเราที่เราเห็นในภาพแล้วก็เปิดเกินเวลาเนี่ยซึ่งซึ่งแต่เดิมเปิดไม่เกินเวลาปัญหามันก็มีสารพัดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมั่วสุมยาเสพติดก็ดีหรือว่าจากการ คนเมาเมาแล้วไปขับก็ดีแน่นอนครับไปร้านเหล้าก็ต้องขับรถไปก็ต้องขับรถกลับ นะมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ในช่วงในช่วงที่ ปล่อยให้เขาเรียกอะไรสถานการณ์ สถานการณ์มันเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้ก็ อาจจะต้องมีการเข้มงวด นะครับเข้มงวดให้ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องครับเข้มงวดกับ ร้านเหล้าร้านผับบาร์ทุกแห่งให้มาก ให้มากกว่าที่เป็นอยู่ครับไม่ไม่ใช่ว่า คือคือปล่อยให้ ล่วงเลยเวลาไปแล้วก็มันก็จะมีผลกระทบต่อต่อบุคคลทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมาแล้วขับอย่างที่เรียนไปข้างต้น นะครับแล้วก็ เรื่องของการมั่วสุมยาเสพติดได้รับร้องเรียนบ้างจากบางส่วนนะครับก็พบว่ามี คนร้องเรียนว่ามีการเปิด ร้านเหล้าเกินเวลาแล้วก็มีการมั่วสุมยาเสพติดของในหมู่กลุ่มเยาวชนนะครับซึ่งน่าเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่งครับ เราเองในในฐานะที่ เคยเคยเคยได้รับ ข้อร้องเรียนต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็อยากให้อยากให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในในพื้นที่ปทุมธานีเรานะครับ เฝ้าระวังแล้วก็เข้มงวดกับกับร้านเหล้าหรือว่า ร้านที่เปิด ผับเปิดบาร์อะไรเกินเวลาเนี่ยอันนี้อันนี้อยากให้ ผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่นะครับก็เข้มงวด หน่อยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว เยาวชนเราก็อาจจะ ไปหลงผิดติดยาเสพติดได้ก็มีจะมีอำเภอที่ ที่น่าเป็นห่วงเลยนะครับที่เป็นอำเภอใหญ่ใกล้มหาวิทยาลัยก็อย่างเช่นอำเภอธัญบุรีนะครับอำเภอคลองหลวงนะครับซึ่งอันนี้ก็ใกล้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะแล้วก็อำเภออำเภอเมืองอำเภอเมืองปทุมธานีเรา นะครับก็จะมีทั้งสามพื้นที่ซึ่ง เป็นแหล่งเศรษฐกิจ ทั้งทั้งสามพื้นที่แล้วก็ ก็พบว่ามีมีการร้องเรียนมา ค่อนข้างบ่อยครั้งนะครับก็อยากให้เฝ้าระวังอย่างอย่างอย่างมากเลยแล้วกัน